เจ้าคือภูตผีในข่าวลือนั่นสินะ ใช้มันสิ ข้าขอรับประกันประสิทธิภาพของมันเอง หืม เพลงดาบนั่นมัน ท่วงท่าสง่างาม การควบคุมไร้ที่ติ ดุจกุหลาบเกลียว ทุกท่วงท่าล้วนวาดวิถีโค้งอันอ่อนช้อยและงดงาม หากข้าจำไม่ผิด คุณหนูมาเล่นเป็นผีสางในที่เช่นนี้ เจ้ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลแบนฟอร์ดกันแน่ นะนายน้อย เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นหรือครับ นายน้อย พวกเจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ บางทีเรื่องราวอาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีก็ได้ วันนี้ท่านหญิงก็ยังคงงดงามเช่นเคยนะเจ้าคะ มารีเอล เคาเตสแห่งไอเบอร์ ไม่สิ ไม่ใช่เลย ใบหน้าที่เกรอะกรังไปด้วยเครื่องประดินโฉมอันน่ารำคาญนี่ ในวัยสาวข้าเคยเป็นผู้นำกระแสนิยมแห่งเมืองหลวง เหล่าขุนนางทุกผู้คนล้วนใช้เครื่องสำอางและแต่งกายตามอย่างข้า ทว่ายิ่งกาลเวลาผ่านผ่าน ชื่อเสียงของข้าก็ยิ่งกลายเป็นเพียงอดีต เครื่องสำอางก็เป็นได้เพียงม่านฉาบหน้าเพื่อบดบังริ้วรอยแห่งวัยเท่านั้น นี่ข้าไม่อาจหวนคืนสู่วันวานได้อีกแล้วอย่างนั้นหรือ ได้เวลาไปร่วมงานสังคมแล้วเจ้าค่ะ ท่านหญิง เออ ไปกันเถอะ หืม ทท่านหญิง อืออือความชุ่มชื้นนี่ ความยืดหยุ่นนี่ททท่านหญิงคะ เจ้าทำอะไรกับใบหน้ามาฮะ บอกข้ามาให้หมด สิ้นอย่าให้ตกหล่นแม้แต่นิดเดียว ท่านเขาแห่งไอเบอร์ได้รับของขวัญเป็นเครื่องสำอาง แต่ท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้จึงมอบให้แก่พวกสาวใช้ค่ะ บอกว่าเป็นของที่ขุนนางซึ่งเพิ่งย้ายมาเมืองหลวงส่งมาเพื่อทำความรู้จักค่ะ เออ นั่นนั่นมันอะไรเนอะหรือองค์ราชินีเสด็จประพาสกัน คนนี้เป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างแน่นอน เครื่องสำอางได้ผลจริงๆด้วย ท่านมัวทำอะไรอยู่เรียกไปต้อนรับสิคะ เอ้ย เชิญเข้าไปด้านในแล้วค่อยสนทนากันเถอะครับ ท่านลอร์ดท่านเขาเตดแห่งไอเบอร์เดินทางมาขอเข้าพบครับ เจ้าคือบารอนเฟนริดหรือ ยินดีที่ได้พบท่านเป็นครั้งแรก กระผมคือบารอนกิสเลนเฟนริดเจ้าผู้ครองแคว้นเฟนริดทางตอนเหนือ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านอุตส่าห์เดินทางมายังสถานที่ห่างไกลเช่นนี้ แต่ดูเหมือนจะไม่มีของขวัญส่งมาถึงข้าโดยตรงเลยนี่ ได้ยินว่าเจ้าส่งไปให้แค่สามีของข้า ดูท่าว่าชื่อเสียงของข้าคงจะยังไปไม่ถึงถิ่นที่เจ้าเคยอยู่กระมัง ไม่ใช่เลยขอรับ เพียงแต่ข้าคิดว่าการมอบของที่ไม่คู่ควรให้แก่ท่านหญิง ผู้เป็นผู้นำกระแสนิยมแห่งเมืองหลวงคงจะเป็นการเสียมารยาท แหมช่างเป็นคนที่รู้อะไรดีๆอยู่เหมือนกันนี่นะ ถ้าเช่นนั้นก็เลิกทักทายกันเพียงเท่านี้เถอะ เครื่องสำอางของเจ้าจงมอบมันมาให้ข้าซะ ท่านได้ลองใช้แล้วสินะ ใช่ มันยอดเยี่ยมมาก ถึงขั้นที่เครื่องสำอางที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปเลยล่ะ ข้าจะผูกขาดมันแต่เพียงผู้เดียว ส่วนเจ้าก็แค่ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาและส่งมอบเครื่องสำอางมาก็พอ หากเป็นการสั่งซื้อจำนวนมากข้าก็ยินดีอยู่หรอก แต่ หืม คงจะรู้อยู่แล้วสินะว่าการจะค้าขายในเมืองหลวงด้วยตัวตนคนเดียวนั้นมันลำบากเพียงใด ต่อให้สินค้าจะดีเลิศเพียงใด ก็คงไม่ง่ายที่จะเจาะตลาดของกลุ่มผู้ทรงอิทธิพลที่หยั่งรากลึกอยู่ก่อนแล้ว อีกทั้งด้วยฐานะการเงินที่ต้องมาปักหลักในคฤหาสน์เก่าๆเช่นนี้แล้ว คงจะฝืดเคืองน่าดู หียายป้านั้นกล้าได้ยังไงมาข่มขู่นายน้อย ที่ต้องมาอยู่คฤหาสน์นี่ก็เป็นเพราะความดื้อรั้นของท่านหลอดแท้ๆ แต่ราคาจัดส่งคงจะสูงหน่อยถ้าจะรับไหวหรือ <laughs> พูดเป็นเล่นนะ ตระกูลไอซ์เบิร์กของเราน่ะ เป็นหนึ่งในตระกูลที่มั่งคั่งที่สุดในเมืองหลวงเชียวนะ ชิ้นละหนึ่งร้อยเหรียญทองครับ อ่ะ เจ้าล้อข้าเล่นหรือยังไง ข้าไม่ได้ล้อเล่น เพราะเป็นสินค้าที่ราชินีแห่งวงสังคม อย่างท่านเขาสเตทแห่งไอเบอร์ หมายตาไว้ก็ต้องสมราคาถึงเพียงนั้นสิครับ อ๋ออ๋อ หีเจ้าเจ้าเล่ห์นี่ ถ้าเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องเรือนก็ว่าไปอย่าง แต่เครื่องสำอางชิ้นเดียวราคาหนึ่งร้อยเหรียญทองนั้นเป็นไปไม่ได้ หากจะเอากำไรก็ต้องตั้งราคาสูงกว่าราคาที่รับมา นี่มันเท่ากับบอกให้ข้ายอมแพ้เรื่องผูกขาดนั่นเองสินะ กล้ามาปั่นหัวข้างั้นหรือ อี ถ้าเช่นนั้นลองวิธีนี้เป็นไง แม้จะมอบสิทธิ์ผูกขาดให้ไม่ได้ แต่เอาเป็นเกียรติยศละก็ข้ายินดีมอบให้ท่านด้วยความเต็มใจ เกียรติยศ นี่มัน นี่คือเครื่องสำอางที่ข้ารังสรรค์ขึ้นด้วยตนเอง มีชื่อว่าเดเนฟ เป็นของขวัญเพื่อเป็นที่ระลึกถึงสายสัมพันธ์ของเราสองคน ยังมีขุนนางอีกมากที่ยังไม่ร่วงรู้ถึงประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมของเดเนฟ มันคือสิ่งที่สามารถพลิกโฉมวงการได้ และท่านหญิงก็คือผู้ที่จะเป็นคนพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์นั้น น้องชายข้าเหตุใดจึงช่างเลือกสรรแต่คำพูดน่าฟังเช่นนี้ ดีละตกลงตามนั้น น้องชายเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องสำอาง ส่วนข้าจะเป็นผู้นำกระแสนิยมเอง ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเช่นนั้นข้าไปละ หากต้องการอะไรก็บอกมาได้เลยตราบใดที่ยังอยู่ในความสามารถของข้า ข้าจะช่วยเจ้าเอง เช่นนั้นจะกรุณาช่วยฟังคำขอของข้าสักหนึ่งเรื่องได้หรือไม่ คำขอหรือ โปรดช่วยนำสารนี้ไปแจ้งแก่มาควิสแบนฟอร์ดด้วย ว่าบารอนกิสเลนเฟนรินสามารถแก้ไขปัญหาของบุตรีของท่านได้ ตระกูลมาควิสแบนฟอร์ด กิสเลนเฟนริส